สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TCBR Podcast รายการที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่โลกของกาแฟอย่างลึกซึ้ง และอบอุ่น กับผมบีนครับ
และโรสเองค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆมาคุยกันค่ะพี่บีน เพราะว่าหลายคนชอบดื่มกาแฟมากๆ แต่ไม่รู้ว่ามีบางอย่างที่ไม่ควรจะกินคู่กับกาแฟเลยจริงไหมคะพี่บีน
ถูกต้องเลยครับน้องโรส บางทีเราก็เผลอไปกินอะไรบางอย่าง ที่ดูเหมือนจะเข้ากัน แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะทำให้รสชาติกาแฟเปลี่ยนไป หรือแม้กระทั่งส่งผลต่อสุขภาพของเราได้เลยนะ
โอ้โห น่าสนใจมากๆ เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดเผย 11 สิ่งที่ไม่ควรกินคู่กับกาแฟ เพื่อให้ทุกคนได้ดื่มกาแฟอย่างมีความสุข และดีต่อสุขภาพที่สุดค่ะ
โอเค พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเลยที่อยากจะเตือนคือ อาหารรสเผ็ดครับ เคยนั่งจิบกาแฟหลังจากกินพริกเผ็ดๆไหมครับน้องโรส
เคยค่ะพี่บีน รู้สึกเหมือนท้องมันปั่นป่วน แถมรสชาติกาแฟก็ไม่เหมือนเดิมเลยค่ะ
นั่นแหละครับ ความร้อนแรงของพริกหรือแกงกะหรี่ มันจะไปกลบรสชาติกาแฟที่ละมุนละไม แถมยังอาจทำให้แสบร้อนกลางอก หรือรู้สึกไม่สบายท้องอีกด้วยนะครับ
เหมือนกับว่ากำลังทำสงครามรสชาติกันเลยนะคะพี่บีน ถ้าไม่อยากให้กาแฟเสียรส แนะนำให้แยกกันทานดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 2 เลยค่ะ ผลไม้รสเปรี้ยวอย่างส้ม เกรปฟรุตหรือมะนาวค่ะ
อ๋อ ผลไม้พวกนี้มีกรดสูงใช่ไหมครับน้องโรส แล้วกาแฟก็มีกรดธรรมชาติอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะพี่บีน เมื่อกรดเจอกับกรด มันก็จะกลายเป็นรสเปรี้ยวโดดๆที่ไม่น่าพึงพอใจเลยค่ะ แทนที่จะเสริมกันกลับแย่งกันเด่นทำให้เหลือความเปรี้ยวติดลิ้นที่บั่นทอนรสชาติกาแฟของเราไปเลย
งั้นแยกกันทานดีกว่า ให้ผลไม้ได้สดชื่นเต็มที่ และกาแฟก็ได้โชว์รสชาติของตัวเองเนาะ ข้อ 3 ครับ อาหารที่เน้นกระเทียม เคยทานกระเทียมเยอะๆ แล้วจิบกาแฟตามไหมครับน้องโรส
เคยค่ะพี่บีน กลิ่นกระเทียมมันตีขึ้นมาจนกาแฟรสชาติแปลกไปเลยค่ะ เหมือนมีรสโลหะปนมาด้วย
ถูกต้องเลยครับน้องโรส กระเทียมมีกลิ่นฉุนที่แรงและติดทนนาน เมื่อเจอกับรสขมที่ละมุนละไมของกาแฟ มันจะทำให้รสชาติเพี้ยนไปหมดเลยครับ
ฉะนั้นถ้าจะทานอาหารกระเทียมเข้มข้น ก็ควรทานคนละช่วงเวลากับการดื่มกาแฟนะคะ เพื่อให้ได้ลิ้มรสชาติที่ดีที่สุดของทั้งสองอย่างค่ะ มาถึงข้อ 4 กันค่ะ อาหารที่ทำจากมะเขือเทศ เช่นพาสต้าซอสมารีนาร่าหรือพิซซ่าค่ะ
มะเขือเทศก็มีรสเปรี้ยวโดดเด่นเหมือนกันใช่ไหมครับน้องโรส
ใช่ค่ะ และเมื่อจับคู่กับกาแฟอาจจะทำให้ความขมของกาแฟถูกทำให้รุนแรงขึ้น ทำให้เหลือรสขมติดลิ้นนานกว่าที่คิดค่ะ เหมือนมันไปบดบังรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทั้งมะเขือเทศและกาแฟไปเลย
งั้นแยกกันทานดีกว่าเนอะ เพื่อให้เราได้ชื่นชมรสชาติของแต่ละอย่างได้อย่างเต็มที่ ต่อมาเรามาพูดถึงชีสตัวปัญหากันบ้างครับน้องโรส นั่นคือบลูชีสครับ
โอ้โห บลูชีสนี่กลิ่นเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยนะคะพี่บีน ทั้งฉุน ทั้งเค็ม
ใช่เลยครับน้องโรส ความแรงของบลูชีสมันจะไปบดบังกลิ่นหอมละเอียดอ่อนของกาแฟหมดเลยครับ แทนที่จะเสริมกันกลับทำให้สับสนในรสชาติไปหมดเลย
สำหรับคอกาแฟและคอชีสแนะนำให้แยกกันชิมนะคะ เพื่อให้แต่ละอย่างได้ฉายแสงในแบบของตัวเองค่ะ ข้อ 6 แล้วค่ะพี่บีน แตงกวาค่ะ หลายคนอาจจะงงว่าแตงกวาเนี่ยนะ
นั่นสิครับน้องโรส แตงกวาดูเป็นอะไรที่เบาๆ สดชื่น ทำไมถึงไม่เข้ากับกาแฟล่ะครับ
เพราะว่าความเย็นสดชื่นของแตงกวา มันไม่เข้ากันกับความอบอุ่นและกลิ่นคั่วของกาแฟเลยค่ะ ทำให้ทั้งสองอย่างมีรสชาติจืดไม่น่าสนใจไปเลยค่ะ เหมือนกลิ่นมันตีกันจนจืดไปหมด
งั้นถ้าจะกินแตงกวาก็เอาไว้ในสลัดหรือแซนด์วิชดีกว่านะครับ ส่วนกาแฟก็ดื่มเดี่ยวๆ เพื่อสัมผัสความอบอุ่น และรสชาติที่เข้มข้นครับ ข้อ 7 ครับ อาหารที่มีกลิ่นมิ้นท์อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับน้องโรส เหมือนเวลาแปรงฟันแล้วดื่มกาแฟตามเลย
ใช่เลยค่ะพี่บีน รสชาติกาแฟมันจะแปลกๆไปเลย เหมือนรู้สึกเย็นๆ ชาๆ ที่ลิ้น ทำให้กาแฟไม่มีรสชาติ หรือมีรสโลหะแปลกๆ ไปเลยค่ะ
กลิ่นมิ้นท์มันจะทำให้ต่อมรับรสเราชา ทำให้รสชาติที่ควรจะอบอุ่นและเข้มข้น มันหายไปเลยครับ ฉะนั้นแยกเวลาดื่มกาแฟกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับมิ้นท์ออกจากกันนะครับ
มาถึงอาหารญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ซูชิค่ะ
ซูชินี่รสชาติละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับ ทั้งความอูมามิของปลาดิบ และข้าวที่ปรุงรสอย่างพิถีพิถัน
ใช่ค่ะ แต่รสขมที่เข้มข้นของกาแฟจะไปกลบรสชาติที่ละเอียดอ่อนของซูชิหมดเลยค่ะ ทำให้ซูชิมีรสชาติจืดไม่น่าสนใจไปเลย
งั้นสำหรับคนรักซูชิควรทานคู่กับเครื่องดื่มอื่นที่เข้ากันมากกว่านะครับ แล้วค่อยดื่มกาแฟแยกต่างหาก ข้อ 9 แล้วครับน้องโรส แตงโมครับ
แตงโมนี่สดชื่นมากๆเลยนะคะพี่บีน แต่ทำไมถึงไม่เข้ากับกาแฟล่ะคะ
เพราะความหวานฉ่ำของแตงโมเมื่อเจอกับกาแฟมันจะสร้างรสขมที่แปลกประหลาดขึ้นมาครับ แทนที่จะเสริมรสชาติ มันกลับทำให้รสชาติสับสนไปหมดเลย
งั้นเก็บแตงโมไว้เป็นของว่างสดชื่นในวันที่อากาศร้อนดีกว่านะคะ ส่วนกาแฟก็ปล่อยให้มันได้อบอุ่นหัวใจเราไปอย่างเต็มที่ค่ะ เกือบสุดท้ายแล้วค่ะพี่บีน แตงกวาดองค่ะ
โอ้โห แตงกวาดองนี่รสชาติเปรี้ยวจัดจ้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ความเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชูของแตงกวาดอง จะไปรบกวนความสมดุลของรสชาติกาแฟทำให้เกิดรสชาติที่ปนเปื้อน ไม่น่าพึงพอใจเลยค่ะ
งั้นเพื่อประสบการณ์รสชาติที่ดีที่สุด ควรแยกแตงกวาดองและกาแฟออกจากกันนะครับ ให้แต่ละอย่างได้โดดเด่นในแบบของตัวเองครับ และสุดท้ายครับน้องโรส ลูกอมน้ำตาลสูงครับ
อันนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายนะคะพี่บีน เพราะขนมหวานๆบางอย่างก็เข้ากับกาแฟ แต่ลูกอมนี่ไม่น่าจะใช่
ถูกต้องเลยครับน้องโรส ลูกอมที่น้ำตาลสูงมากๆ อย่างเยลลี่บีน หรือลูกอมแข็งๆ มันจะไปบดบังรสชาติที่ซับซ้อนของกาแฟทำให้กาแฟดูขมโดดๆไปเลยครับ
ถ้าอยากจะพักดื่มกาแฟแบบหวานๆ แนะนำให้เลือกขนมที่เข้ากันได้ดีกว่านะคะ เพื่อให้รสชาติที่แท้จริงของกาแฟได้เปล่งประกายออกมาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังทั้งหลายกับ 11 สิ่งที่ไม่ควรกินคู่กับกาแฟ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการดื่มกาแฟของคุณให้มีความสุขและดีต่อสุขภาพมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ของเรา อาจจะส่งผลต่อรสชาติและสุขภาพของเราได้เลยนะคะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เคยกินอะไรที่ไม่ควรคู่กับกาแฟ แล้วรู้สึกแปลกๆ บ้างไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วมาแบ่งปันประสบการณ์กันได้เลยนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
TCBR Podcast.